ว่าด้วยเรื่องไส้เดือน อี พี สิบหก ในหัวข้อกว่าจะมาเป็นมูลไส้เดือน อย่างที่เคยบอกไปนะคะว่าไส้เดือนนั้นกินมูลโคนมเป็นอาหาร เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น วันนี้เลยจะมาอธิบายว่ากว่าจะเป็นมูลไส้เดือนนั้นต้องผ่านอะไรบ้าง เริ่มต้นจากโคนม กินหญ้า กินอาหาร ผ่านกระบวนการย่อยแบบหยาบ นั่นก็คือการย่อยที่เมื่อถ่ายออกมาแล้ว ในมูลยังหลงเหลือสารอาหารและธาตุอาหารอยู่ หลังจากนั้นไส้เดือนกินมูลโคนมเข้าไป ซึ่งเป็นมูลที่แห้ง ผ่านกระบวนการย่อยในกระเพาะของไส้เดือน เปลี่ยนจากมูลโคนมให้เป็นมูลไส้เดือน นั่นเท่ากับว่ากว่าจะมาเป็นมูลไส้เดือนให้เราใช้นั้น ต้องผ่านกระบวนการย่อยของโคนมหนึ่งรอบ และผ่านกระบวนการย่อยของไส้เดือนอีกหนึ่งรอบ ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะ ถึงจะออกมาเป็นมูลไส้เดือนให้เราใช้ ซึ่งในการย่อยผ่านกระเพาะนั้นนะคะ มูลจะต้องพบกับจุลินทรีย์ที่เป็นจุลินทรีย์ดีในกระเพาะมากมาย จึงไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพนะคะ เพราะนอกจากจะมีจุลินทรีย์ดีแล้ว ยังมีธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองอีกมากมายที่พืชต้องการเลยค่ะ หากมีข้อสงสัยอยากสอบถามเกี่ยวกับมูลไส้เดือน หรืออยากให้นำเสนออะไรต่อ สามารถทักแชทหรือคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้มาได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และให้กำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ